ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชม ทุกทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มีประเด็นที่จะมาพูดมาคุยกัน ตามประสาคนเลี้ยงหมูนะครับ ก็จะพบกันเป็นประจำแหละครับจันทร์พุธศุกร์ แล้วก็เสาร์นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะฮะ เย็นวันจันทร์ ก่อนอื่นก็มาอัปเดต ราคาหมูประจำวันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันก่อนนะครับ ก็เป็นที่รู้กันแล้วนะครับว่าช่วงนี้ ราคาหมูที่ประกาศก็ลดลงนะฮะ ราคาต่ำลง ก็จะวิ่งอยู่ที่ แปดสิบสอง บาทถึง แปดสิบหก บาทนะครับตามรายภาคต่างๆยกเว้นภาคตะวันตกยังไม่ยืนยันนะฮะช่วงที่ผมทำคลิปอยู่นี้ เช้านี้ยังไม่ได้รับการยืนยันนะครับ ส่วนอีสานนั้นก็จะอยู่ที่ แปดสิบสอง บาทถึง แปดสิบสี่ บาทนะครับ ภาคเหนือก็ แปดสิบสี่ บาทถึง แปดสิบหก บาทนะครับ ส่วนภาคใต้ก็ แปดสิบหก บาทราคาเดียวนะ ภาคตะวันออกก็ แปดสิบหก บาทราคาเดียว ก็เป็นไปตามกลไกนะฮะเป็นไปตามกลไกของตลาดนั่นแหละครับ เป็นวัฏจักรสำหรับราคาหมู ราคาประกาศเท่านี้ส่วนราคาขายจริงก็ขึ้นอยู่กับ ข้อตกลงนะครับ ระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายกันนะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครมีอำนาจในการต่อรอง ก็จะขายดีหน่อยนะครับแต่ก็คงไม่เกินราคาประกาศเหมือนช่วงที่พีคๆนะ ช่วงนี้ก็จะอยู่ในราคาประกาศหรือว่าต่ำกว่าราคาประกาศนิดหน่อยนะครับ ก็ยังพอรับได้สำหรับรายย่อยนะครับ ก็คือคงไม่ต่ำกว่าแปดสิบบาทนะฮะแต่ละเจ้าที่ขายได้นะครับนอกจาก ย่อยจริงๆนะฮะไม่มี ไม่มีอำนาจการต่อรองจริงๆนะครับคือเลี้ยงย่อยจริงๆนี่ก็อาจจะต่ำกว่าแปดสิบบาทแต่ก็ไม่น่าจะต่ำนะ นะครับก็ขอให้ขายได้แปดสิบบาทกันทุกคนนะ แปดสิบบาทขึ้นกันทุกคนนะครับจะได้มีกำลัง แรงใจกัน ครับประเด็นในวันนี้ที่ผมจะมาพูดก็จะพามาดู อัปเดตนะครับเป็นลูกหมูนะครับ ก็ลงขุนวันที่ยี่สิบสามนะครับ พฤษภานะครับ ก็เป็นหมูชุดนี้เลยนะครับ ว่า มีความก้าวหน้ามีความเติบโตมากน้อยเพียงใดนะครับ หมูชุดนี้ก็ มีสิบสามตัวนะครับทั้งหมดนะครับ ส่วนอัตราการบริโภคอาหารนะครับไม่ใช่ชุดนี้นะชุดนี้เป็นรุ่นพี่นะครับ เป็นชุดเล็กๆของเมื่อกี้นะฮะ แต่รุ่นนี้ก็สองเดือนฝ่า สองเดือนฝ่าแล้ว หลังจากลงขุนนะครับ ก็จะได้น้ำหนักประมาณนี้แหละครับบริโภคอาหารก็ยังไม่เท่าไหร่นะฮะก็ยังเหลืออาหารอยู่ เกือบแปดสิบกระสอบนะครับ นี่ครับที่ผมจะมาอัปเดตก็คือรุ่นนี้นะฮะยี่สิบสามมิถุนายนเอ่อยี่สิบสามพฤษภาที่เราเอาลงมานะครับ เอาลงมาขุนนะครับ บริโภคอาหารก็ สิบสามตัวนี้ก็จะอยู่ที่เจ็ดกระสอบกว่าๆนะครับตอนนี้กระสอบที่แปดก็เพิ่งเปิดไปเมื่อเช้านะครับ ก็ยังให้อาหารโปรตีนที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ เรามาดูกันนะฮะ ก็ มีการแตกไซส์แหละครับ มีการแตกไซส์ บริโภคอาหารประมาณนี้น้ำหนักตัวหรือว่ารูปร่างได้ขนาดนี้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ สำหรับรายย่อยเรานะฮะเป็นลูกหมูตัวเองนะครับ สายพันธุ์อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็มันแตกไซส์มาตั้งแต่เล็กๆแล้วนะครับ ข้อสำคัญนะครับ ข้อสำคัญคือช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่อากาศแปรปรวนนะฮะผมพูด ย้ำเกือบทุกคลิปเลยนะฮะ ก็อยากให้ดูแล สุขภาพหมูให้ดีนะครับ ก็ยังมีโอกาสเติบโตนะครับน้ำหนักเฉลี่ยนะฮะน้ำหนักเฉลี่ย ที่ผมคาดคะเนนะครับก็จะอยู่ราวๆยี่สิบ ไม่เกินยี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับ เอาพูดถึงเฉลี่ยนะครับบางตัวก็อาจจะไม่ถึงยี่สิบบางตัวก็ปาเข้าไปยี่สิบฝ่านะฮะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ ข้อสำคัญคือหมูรุ่นนี้อย่าพยายามให้เขาท้องเสียนะครับ และส่วนวิธีการขุนนั้นก็ควรที่จะให้บ่อยๆนะฮะ ให้ทีละน้อยนะครับเร่งมากก็ยังไม่ดีนะฮะหมูรุ่นนี้ แต่รุ่นนี้ก็เป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อเช่นเดียวกันนะครับ โปรตีนจะต้องสูงหน่อยเพราะว่าเขาจะเป็นช่วงที่สร้างโครงนะครับ สร้างโครงสร้างกระดูก ส่วนใครที่ใช้อาหารลดต้นทุน หมูรุ่นนี้ก็อย่าเพิ่งใช้เลยนะฮะอย่าเพิ่งใช้นะครับ เราลองใช้อาหารเม็ดสำเร็จรูปไปก่อนนะครับ พูดง่ายก็คือตอนนี้ยังบริโภคอาหารเบอร์หนึ่งอยู่นะครับแต่ถ้าใคร อยากจะลดต้นทุน ก็สามารถที่จะให้เบอร์สองได้นะครับช่วงนี้นะครับ เพราะว่าน้ำหนักเกินสิบห้ากิโลแล้วล่ะนะฮะ ถ้าเกินสิบห้ากิโลแล้วก็ให้เบอร์สองได้เลยนะครับ นี่คือสูตรของการ เลี้ยงหมูนะฮะ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับสูตรใครสูตรมันข้อใครเล้ามันนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ย ผมก็จะใช้อย่างนี้แหละครับ ลดต้นทุนไปในตัวนะครับ พอสิบห้ากิโลปุ๊บเนี่ย จะบริโภคหมดกี่กระสอบก็ตามนะครับหมดไปเท่าไหร่ก็ตามผมก็จะขึ้นเบอร์สองเลยนะครับเพราะว่ามันก็จะลด ค่าใช้จ่ายได้นะครับเพราะความแตกต่างก็จะอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อถุงนะฮะ ราคาซึ่งมาแตกต่างกัน ยิ่งช่วงนี้แล้วนะครับ เราไม่รู้หรอกนะว่าอีกต่อไปเนี่ยในอนาคตเนี่ย ภายในเดือนสองเดือนเนี่ย ราคาหมูจะอยู่ที่เท่าไหร่ ก็เหมือนที่ผมเคยพูดนั่นแหละครับเมื่อหลายคลิปก่อนนะฮะว่ามันก็ถึงเวลาที่จะลงแล้วล่ะเพราะว่าเป็นวัฏจักรนะครับ เท่าที่ผมคาดการไว้ก็น่าจะลงอยู่ประมาณสิบกว่าบาทนะครับ จากราคาแปดสิบแปดบาทนะก็จะเหลืออยู่เจ็ดสิบกว่าบาทนะครับสำหรับราคาประกาศ โดยประมาณอันนี้ก็อย่าเพิ่งเชื่อนะครับก็รอติดตามกันต่อไป แต่ที่แน่ๆวันนี้นะครับก็ประกาศลดลงมาจากแปดสิบแปดบาท จันทร์ที่แล้วก็เหลืออยู่ วิ่งอยู่ที่แปดสิบสองถึงแปดสิบหกบาทนะครับ ก็บวกลบสี่บาทนะโดยประมาณนะครับ นี่แหละครับคือชีวิตของคนเลี้ยงหมูนะ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ทุกอย่างเป็นการลงทุน มีความเสี่ยงกันทั้งนั้นนะฮะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับสู้ๆนะ ที่สำคัญ ดูแลสุขภาพหมูของเราให้ดีเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะ อากาศก็แปรปรวนบ่อยนะครับ นี่ก็คือตอนเช้าๆนะครับ ช่วงเช้าๆมาให้อาหาร มาเพิ่มอาหารว่าง่ายๆนะก็มาเช็คดูด้วยว่ามันป่วยไหมไม่ป่วย ครับคือการจะสังเกตหมูป่วยหรือไม่ป่วยเนี่ยดูง่ายนะครับ โดยเฉพาะหมูเล็กๆเนี่ยถ้าหางตกๆแล้วก็ลองดูนะฮะ ไปจับไปคลำดู ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณ นะครับรบกวนเวลามาก็พอสมควรนะครับก็ ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ารับฟังรับชมนะครับ เอาไว้เจอกันในโอกาสต่อไปสวัสดีครับผมสวัสดีครับ